สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปชุดเน้นที่ตัดจาก <coughs> 15 ชุดแล้ว บนจะมีแค่ 5 ชุด ส่วนล่างนั้นจะมีแค่ 4 ชุด ล่าง 4 ชุดบน 5 ชุด เฉพาะ 2 ตัวนะครับ เฉพาะ 2 ตัวและเลขวิ่งบนล่างมาให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณา ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับ เพราะว่าเลขทั้งหมดนี้เราทำมาจากสูตร แต่ตัววิ่งของผมก็เข้ามา 3 งวด ให้ 3 งวดเข้า 3 งวดนะครับ ให้ 3 งวดเข้า 3 งวดจากสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรของผมนะครับ ซึ่งผมหยุดไปประมาณเกือบ 2 ปีแล้วมาเริ่มทำตั้งแต่หวยออกล่าง 19 เรื่อยมานะครับ ส่วน 2 ตัว 28 ชุดยังไม่พลาดนะครับ ยังไม่พลาด ยังเข้ามาเรื่อยๆอย่าลืมนะครับ ใครที่จะร่วมทำบุญทอดพระป่าสร้างโบสถ์ซื้อบ้านนอกดาวทำเป็นกุฏิถวายพระอาจารย์ดำ ผมจะแจกเหรียญยันมงกุฎพระพุทธเจ้า เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ สวยมาก เหรียญนี้เป็นยันหนุนดวงนะครับ เป็นยันหนุนดวง ร้ายกับกลายดี เป็นยันเหนือยันทั้งปวงนะครับ เป็นยันเหนือยันทั้งปวง เพราะเป็นยันของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นยันสูงสุดครับ นี่นะฮะ ใครที่อยากจะได้ หนึ่ง ทำบุญ เป็นประธานทอดผ้าป่า ในเดือน เมษานะครับในเดือนเมษาซึ่งเป็นวันสงกรานต์ และ ร่วมทำบุญซื้อ บ้านน็อกดาวน์ เพื่อถวายเป็น กุฏิ ของพระอาจารย์ดำเจ้าอาวาสวัดหนองขุน ตำบลอำเภอวัดสิงห์นะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท พระอาจารย์ดำท่านเก่งนะครับท่านเก่งมากๆตามที่ผมสืบเมื่อกี้ผมก็ได้มาอีก อย่างหนึ่งคือเมื่อผมเอาเหรียญ นี้ไปเลี่ยม เพื่อจะส่งให้สมาชิกที่อยู่ชลบุรี ก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว มี คนมาจากอีสานเพื่อมาหาท่านมาถามทาง คือ ญาติของเขา ถูกของ จะมาให้พระอาจารย์ดำถอนให้ เขาเลยมาถามทาง ท่านดังมาถึงภาคอีสานเลยนะครับท่านดังมาถึงภาคอีสานเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอนและเป็นเหรียญจริงนะครับเป็นเหรียญจริงเหรียญแท้ๆที่ผมออก ผมไปเอามาจากมือท่านนะครับผมไปเอามาจากมือท่าน ใครอยากได้แบบที่เลี่ยมแล้วก็แจ้งความประสงค์ไปนะครับแจ้งความประสงค์ไปหาผมนะครับผมจะจัดการเลี่ยมให้ซึ่งวันนี้ผมไปติดต่อท่านแล้วว่า บางท่านที่เขาอยู่ในชนบทไม่มีที่เลี่ยม เขาอยากจะได้เหรียญที่เลี่ยมแล้วผมก็เลยไปบอกพระอาจารย์เพราะ ลูกศิษย์พระอาจารย์ เป็นคนเลี่ยมพระ แต่ผมเพิ่งรู้นะครับ <laughs> ผมเพิ่งรู้ก็เลยไปบอกให้ท่านเลี่ยมไว้ทั้งหมด50เหรียญนะครับ50เหรียญซึ่งเป็นเหรียญ ยันมงกุฎพระพุทธเจ้าล้วนๆเลยนะครับล้วนๆเลย ก็แจ้งความประสงค์นะครับ ใครที่สมัครเป็นสมาชิก กลุ่มสูตรเด็ดเจิดชั่วโคตรก็จะได้รับเหรียญนี้ด้วยนะครับผมจะแจก นะครับแจกทุกท่านขอให้ส่ง ที่อยู่มานะครับและ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่เลี่ยมแล้วก็ บอกผมนะครับผมจะจัดการให้ครับ เลข เน้น2ตัวล่าง ซึ่งผมให้สมาชิกไป ก็ชุดนี้นะครับชุดนี้เลย ก็มี03 08 32 38วิ่งล่าง พิจารณาเอานะครับ0กับ3เน้น3นะครับเน้น3ชุดกันก็มี53 50และ58นะครับชุดกัน กันก็ได้ไม่กันก็ได้นะครับ <laughs> กันก็ได้ไม่กันก็ได้ แคปไว้นะครับแคปไว้ แคปไว้นะครับ นี่คือชุด28ชุด2ตัวบน21ชุด2บน2ตัวบนนะครับ
อย่าทำเป็นเกลียดชัง สักวันคุณคงรู้ว่ายังมี
ครับนี่คือชุด เน้นบนนะครับมีอยู่5ชุด ชุดเน้นบนมีอยู่5ชุดนะครับ เลขวิ่งก็5กับ3เน้น5นะครับเน้น5 <laughs> เน้น5นะครับหรือท่านจะเน้น3ก็ได้แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับแต่ว่าตามสูตรที่ผมได้มาแล้ว ก็คือ5กับ3 5กับ3นะครับ5กับ3แคปไว้นะครับแคปไว้ แคปไว้ ตัววิ่ง ผมจะลงให้อีกงวดเดียวนะครับก็คืองวดหน้า ก็คืองวดหน้า และใครที่ติดตามและดู คลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะครับผมจะย้ายช่องไปอยู่ ช่องรัฐ ธงชัยมหาลาภ ตอนนี้ก็ย้ายไปแล้วนะครับย้ายไปแล้วแต่ว่าช่องนี้เราก็ยังอยู่นะครับเราก็ยังอยู่ ใครที่อยากได้2ตัวต่อไป ก็จะลงช่องนู้นช่องเดียวนะครับก็จะลงช่องนู้นช่องเดียว อย่าลืมนะครับ บุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ก็คือสร้างโบสถ์นะครับก็คือสร้างโบสถ์สร้างกุฏิถวายพระอาจารย์ดำ วัดหนองขุ่นซึ่งตอนนี้ ช่างกำลังก่อกำแพง บริเวณรอบโบสถ์อยู่นะครับซุ้มหน้าต่างก็ เททับหลังและ ก่อขึ้นไปจนจะหมดแล้วนะครับก็เหลือตอนนี้ก็เหลือจะฉาบ ถ้าท่านยังไม่ฉาบ ท่านจะขึ้นหลังคาก่อนนะครับจะทำหลังคาโบสถ์ก่อน ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านที่มีจิต เป็นกุศล และต้องการสร้างมหากุศลอันยิ่งใหญ่ วัดหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทกำลังรอ ปัจจัย จากพุทธศาสนิกชนอยู่นะครับใครที่อยากทำบุญ หลังจาก ทอดผ้าป่าแล้ว ผมจะลง บัญชีของวัดเลยนะครับเพราะว่า เผื่อใครที่อยากจะร่วมทำบุญ10 บาท20 บาทก็โอนเข้าบัญชีทางวัดเลย หลังจากเมษาแล้วนะครับหลังจากผมทอดพระป่าแล้ว จะลงบัญชีของทางวัดเลยนะครับจะลงบัญชีของทางวัดเลย คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง คิดดีทำดี มีรวยนะครับคิดดีทำดีมีรวย และต่อไป ในภายภาคหน้า ผมเชื่อเหลือเกินว่า หวยของผม จะต้องเข้า บ่อยที่สุดอย่างแน่นอนนะครับบ่อยที่สุดอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวย2 ตัว 3 ตัว หรือรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3ที่4ที่5ในงวดนี้ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ